สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องไปเลาะเมืองป่าจ้ะพี่น้องจ้า ไปเลาะหาป่าอัน เห็ดแตดำจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้า นี่จ้าพี่น้อง อันนี้คือเห็ดแตดำจ้า เมืองจ้าลักษณะเขาก็ เป็นสีดำจ้าพี่น้องเมือง ลักษณะเขาก็จะออกเป็น เป็นกลุ่มเป็นกอ คือกันเลยจ้านี่ อัน เป็นหยังเขาคือพาเอิ้นเห็ดแตดำกะลักษณะเขาเหมือน เหมือนรูปแตเหมือนรูปลำโพงสมัยก่อนบ้านเฮาจ้ะเมืองจ้ะนี่คือเห็ดแตดำจ้ะ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
อู้ยเล็กหลายแท้
ก็นั่นแหละพี่มาพี่รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ไง
อุ้ยงาม
ว้ายน้องเล็กเขาถ่ายวิดีโอ
โอ้ยพูดไปแล้วอดนู้นนู่นตรงนู้นน่ะงามมากเลย
น้องเล็กเบิ้งว้ายหลายขนาด
กำลังพอดีกินเลยเล็กอุ้ยนั่นน่ะกอพุ่นงามแท้
นี่เดียนี่เดียนี่เดียน่ะกำลังตะมุตะมิ ก็บอกแล้วเขาก็ต้องให้มีตื่นเต้นบ้างเห็นป่ะ
กอพุ่นน่ะเธอหอมกินเลย
นี่ก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตจ้ะพี่น้องจ้าที่เห็น เห็ดแตดำของจริงจ้ะ ปกติแล้วก็ได้เห็นแต่ทาง YouTube เพิ่นเพิ่นลงจ้ะพี่น้องจ้า นี่พอได้มาเห็นของจริงแล้วก็ ตื่นเต้นอยู่จ้ะเมืองจ้ะ มันก็จะออกเป็นกลุ่มเป็นแถวแบบนี้เป็น แถวลายนอนเป็น เป็นกลุ่มโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนคักขนาดจ้ะยามเห็นของจริงจ้ะพี่น้องจ้ะ ตื่นเต้นแฮงจ้ะพี่น้อง เมืองจ้ะ
อันไหนเล็กๆก็ไม่ต้องเอาไงเอาก็เอาขนาดนี้
โอ้โหโคตรงามเลย
จ้ะน่ะน้องเล็กกำลังดูดิ
โอ้ยอันเล็กๆขึ้นเต็มเลยอ่ะเล็ก
เหมือนลำโพงเลย
ดูสิเนี่ยอันน้อยๆเนี่ยขึ้นเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ป้าดดูดิกำลังกินเลยเนาะน้องเล็กดูเห็นไหม
งามเนาะ
งามจ้ะ
ได้มาเห็นของจริงแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงล่ะครั้งแรก
พี่รอบสองแล้ว
อันน้อง
เบิ่งงามงามมาเด้
น้องครั้งแรกมาเห็นตื่นเต้นขนาดเลย
บอก
อืม
พุ่นน่ะ คันมันขึ้นมันขึ้นเป็นกลุ่มเลยน้องเล็ก
แต่ว่าแต่ว่ามันแนมยากยากมึงมึง มันคือลำโพงเลยเนาะจ้ามึงโอ้ย งามคัก อ่อนซ่อนคักโอ้ย งืดหลาย เก็บให้มึงหน่อยสักอัน อือหื มมึงจ้ะ
กว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้นะคะยูทูบเบอร์ก็หลงป่าอยู่นะ <laughs> วันนี้ เฮ้ยเนาะ
อี
นี่แซวใส่บ่ล่ะพี่จอย อือหือจะกะถาม <laughs> คุณนายคนเด้
มึงจ้ะพี่น้อง
แผ่นเลยอ่ะเห็นไหมล่ะสวย
เออเห็นเห็นแตะไก่เลยเนาะ
เห็นแต่ไก่เลยไปเลย
มาพี่สุดท้ายก็ถึงแล้วพี่
ป้าป้าป้า
พุ่นน้องพุ่นพี่ พุ่นทั้งทั้งพุ่นพี่น้องมึงมึงวังนั้นเด้อ เดี๋ยวสิ ไปให้เมืองอู้อู้ พุ่นน่ะ
ออนซอนขนาดจ้ะ เห็ดแตดำครั้งแรกในชีวิตจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะ
นั่นดิเฮ็ดเหลืองดอกนึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไป เออใส่ถุงมือเหรอคือคืออยู่บ่สนี่
มีเธอนี่
หัวพี่นี่ชอบชอบเห็ดเหลือง
ว้าวเหยียบ
เออ
พี่ถึงดีใจถ้าเจอเห็ดเหลืองไง
มันซ้ำนี่เด้อเธอมันใหญ่กว่านี้มันก็เฒ่าแล้ว
แม่นบ่
อืมนั่นคือเธอนั่น
ที่รักเก็บมาเยอะๆนะเห็ดเหลืองมาซะค่ะเอ้ามันเจอมันก็ดีดิ
เนี่ย
เห็ดเหลืองกับเห็ดดำแยกกัน
เห็ดแตดำนี่สาวอีสานก็ศึกษามาหลายปีแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะกล้ามาเก็บของจริงก็ศึกษามาอย่างดีแล้วจ้ะ แบบมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะว่ากินได้ เพราะว่าอั่นในหนังสือเขาก็ยืนยันว่ากินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แถมสามดาวอีกต่างหากจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ นี่คือเห็ดแตดำจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งจ้ะลักษณะดอกเขาก็เป็นเป็นคือแตเนาะจ้ะ นี่แหละเขาถึงเอิ้นว่าเห็ดแตดำจ้ะ เบิ่งจ้ะงามขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
แต่มันมีมันก็มีเป็นเป็นหมู่
อันนี้ยังขึ้นนี่เนาะ
ที่มันดอกน้อยๆอยู่
ยังบ่เอาเนาะ
อืม
ตัวใดตัวที่มาเบิ่ง น้องดวง
อืม
ตัวใดตัวที่มาเบิ่งบัดนี้
มันกำลังขึ้นเต็มเลยนะดวง
บ่น้องสิจ้า
เห็ดเห็ดดำ
มันบอกขี้เกียจแล้วมันไม่มาเอาแล้วอ่ะอันเล็กๆอ่ะ
น้องสิแข้งมือไว้ถ้าไปเฮ็ดงานแล้วเฮ็ดมือน้องสิไป อ่อนๆ
ยังว่าเด็กมันเห็น
มันก็ไม่คืนไม่ได้
ที่ผ่านเก็บแล้วพี่
อันนี้เล็กก็ไม่ต้องเก็บเอาหรอกยอย ไว้ให้มันมาขึ้นทีหลังอีก
มันเหมือนลำโพงเนาะพี่เนาะดูดิ
จ้ะเนี่ยอันเนี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ต้องเก็บเดี๋ยวมันก็เก็บเอาอีก เยอะอยู่
อยู่ต้นหนาพี่น่ะขึ้นมาแม่นมือเติดอ่ะ
หลาย ขนาดเบิ่ง
อะไร
เวลามันขึ้น
มาเด้อจ้า มาเก็บเห็ดแตดำนำกันจ้าพี่น้องจ้า สาวอีสานเปิดเพลงแนว อีสานใส่ บรรยากาศเก็บเห็ดอันฝรั่งเนาะ อันพ่อใหญ่อยู่บ้านเลาก็จ่มว่าอันมันบ่เข้ากันกับบรรยากาศเธอเก็บเห็ดเลยเด้อ เพราะว่าอัน เธอเก็บเห็ดอยู่เมืองนอกมาเปิดเพลงแนวอีสานใส่ อันก็เลยบอกเพิ่นว่าอันฉันก็อยากได้บรรยากาศ อยากให้ เป็นบรรยากาศนึกซะว่ามัน อันกำลังเก็บอยู่อันอยู่บ้านเราเนาะจ้ะ เก็บเห็ดแตดำแต่ว่าอันฟังเสียง บรรยากาศเพลงแนวอีสานบ้านเราเนาะจ้ะ ก็แปลกแปลกแหน่แต่ว่าก็ อยาก ได้บรรยากาศแบบว่า ฟังเพลงแนวอีสานแล้วก็ เก็บเห็ดแตดำอยู่เมืองนอก อาจจะบ่เข้ากันปานใดดอกจ้ะแต่ว่าก็ นึกซะว่าเป็นอัน กำลังนั่งเก็บเห็ดอยู่อันอยู่บ้านเราก็แล้วกันเนาะจ้ะ ถึงจะเป็นเห็ดอยู่เมืองนอกแต่ว่าก็ ฟังเสียง บรรเลงบ่แม่นบรรเลงเสียงเพลงแนวอีสานบ้านเรา ไปนำกันม่วนม่วนเนาะจ้ะพี่น้องจ้าบ่ต้องคิดหลายจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นวิวที่ว่าตอนที่พากันหลงป่ามาทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า พากันย่างข้ามเขาแล้วก็มาโผล่อีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะอันพี่สาวข้อยก็ เก็บเห็ดจน ย่างเซแล้วจ้ะพี่น้องจ้าก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะคนละกะตาพู้นล่ะจ้ะ เบิ่งจ้ะนี่นี่คือเห็ดแตดำเด้อจ้ะก็ได้คนละกะตาอยู่จ้ะ สาวอีสานก็ได้มากะตาหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้าเบิ่งบรรยากาศเสร็จแล้วจั่งใดก็ สาวอีสานก็ฝากช่องน้อยๆของสาวอีสานนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กด อันซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า ฝากช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ